อ้าว ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Lemontee Channel อีกครั้งนะฮะ ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้วะ อันนี้คือเกม มันอ่านยังไงอะมันเขียนอย่างเงี้ย N O V A Freedom เอ้ย Free Play หรือ Freedom Freedom น่าจะ Freedom นะครับ เป็นแบบ Free Play นะครับ จริงๆเล่นแล้ว คือจะบอกว่าไม่ได้จะมาแค่เป็นจริงเป็นจังกับเนื้อเรื่องไม่ต้องใส่ใจเนื้อเรื่อง
Folsom's death should have marked the Dominion's demise,
แค่จะมาเล่นเฉยๆ
but after four years of intensive fighting, the Nova rebels still struggled for human independence.
นะฮะ Folsom อะไร แปลว่าอะไร หรอ
Former Nova Commander Cal Rorden
ชื่อ ตอนว่า Homecoming นะ จ๊ะ
believed he had managed to walk away from the conflict,
N O V A Rebel แปลว่า
but that was before he received an urgent
กบฏนะฮะ เดี๋ยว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 เขาให้ไปทางนี้หรือเปล่า คือช่วงนี้เครียดอะค่ะ ช่วงนี้เครียด เดี๋ยวเดี๋ยวจิ้ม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 ทำไมไม่โดนเลย นั่นแหละฮะ ช่วงนี้เครียด <sighs> ใจเย็นนะพิมมี่ ใจเย็นเย็น <laughs> นี่ใจเย็นแล้วเหรอ นี่เขาเขาเรียกว่าบ้าแล้วนะ ไปเก็บลูกกระสุน โอ้ ช่วงนี้รวย วิธีวิ่งวิ่งอย่างนี้ โอเค จิ้ม เมื่อจิ้มปุ๊บ คุณจะพบกับ ฉะนั้นหา sniper ยิง นั่นแหละฮะ เรียบร้อย โอเค เอายืนทำไรทหาร ลงไปสิจ๊ะ กระโดดได้นะตัวเองนี่ไง ฉะนั้นค่อยๆเดินนะฮะ ระวังซ้าย นั่นไง โอ้โห โอ้โห ขอสัก ขอสักเทื่อดู ไหนดู นั่นแหละ ยังไงต่อจ๊ะ ที่รัก เต็มปะเนี่ย โอ้ สูงสุดจริงๆด้วยอ่ะ ได้แค่นี้เดี๋ยวนะ มันอัปเกรดอะไรได้ไหม นี่แหละ โอ้โห ตั้งตั้งสามพัน แฮกเหอะแบบเนี้ย แพงเกิน อืม แพงอ่ะ นี่แหละ อัปเกรด ไอเทม อ๋อมีลูกกระสุนนะนี่อะไร โอ้ ช่างมาเถอะ ไม่มีตังค่ะ จิ้ม นี่ระวัง เปิดตะเขต Oh my god ทำไงอะ โอ้โห นี่มันเมทัลเกียร์ชัดๆเลยว่ะ โปรดระวัง เออ มีบอก อย่าลืมบอกว่าปล่อยพลังได้ นั่นนะฮะ นั่น เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย no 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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จะกำลังจะตาย Oh my god Oh my god ที มันหลบว่ะ นั่นแหละฮะ ถือปืนอื่นกันนะ โอ้ย มีความรู้สึกว่าโคตรเหนื่อยเลย ทางนี้ใช่ไหม เออ ปิดอันนี้ ปืนคู่ใจ เดี๋ยวนะ มีความรู้สึกว่าเราขาดตกบกพร่องอะไรไปหรือเปล่า เพราะแต่ด่านนี้มันไม่มีอะไรเนาะ คือเกมนี้มันเล่น multiplayer ได้ด้วยนะ อันนี้ปล่อยพลัง เวลาระยะประชิดอะค่ะ ปล่อยตู้มเพื่อให้ศัตรูมันหงายเงิบ อันนี้เป็นเหมือน showtime เวลาเจอศัตรูล่องหน อันนี้ ฟิวก็คือจะทำให้เหมือนศัตรูชะงักนะฮะ ติดสถานะชะงักสักครู่อะไรอย่างงี้ เราก็จะฆ่ามันได้ง่ายยิ่งขึ้น โปรดระวัง กลัวจะมีพวกเนี่ย sniper เอาปืน sniper มาถือก่อน เดี๋ยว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  ทางไหน เอ๊ะ นี่ไงตัวล่องหนที่บอก เดี๋ยวนะ ขอยิงนี่ก่อน น่าจะมีนะ เมื่อกี้ได้ยินเสียง เอาไม่ใช่ว่ะ <laughs> นึกว่าใช่ คอยก็นึกว่าใช่เด้ออีหนู เออไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ อืม ให้ลูกน้องจัดการ จัดการ อีนาง ที่เดินรอบๆนี่ไม่ใช่นะ เก็บของ เนี่ย อันนี้อะไร เอาเก็บยังอะ เอาไม่เก็บเหรอ เก็บไม่ได้เหรอ นั่นไงฮะ แถบข้างบนคือแถบพลังชีวิตของเรานะ ตกใจนึกว่ายุง นั่นนะฮะ เก็บ เออ ให้มันได้งี้สิลูกพ่อ ตังเยอะ เอ้ยไม่ใช่ นั่นคืออะไร อ๋อศพ โอเค โอเคฮะ เรียบร้อย ได้มาเท่าเดิมเลย สองร้อย โอ้ยยุงกัดขา โอ้ย ด่านต่อไป เจอเมทัลเกียร์นี่ไม่ไหวแล้วนะ จะมีบนหลังคาไหมเนาะ หวังว่าคงไม่มีนะ นี่คือ นั่นไง เกมนี้มันดีตรงที่มัน auto aim ให้ด้วยนะฮะ ไปทางอื่น ทางอื่น โอ้ยเยอะเยอะเยอะ พยายามอย่ายืนนิ่งๆ อุ้ย ตัวบิ๊กมาแล้วครับ นั่นไง ตัวนี้แหละ อยู่ตรงนั้น โอ้ย ปล่อยพลังไม่ทันว่ะ นั่นนะฮะ ตัวที่บอกว่ามันหายตัวได้ นะ เอาไม่เก็บแล้วเหรอ เต็มแล้วค่ะ สองร้อยสิบนี่คือเต็มแล้ว ตึ้ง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  อุ้ยจะโอ้โหย นั่นนะฮะ ระเบิดบึ้ม ได้ยินเสียงอะ ไม่รู้มีหรือเปล่า ต้องคอยระวังตัวทุกฝีก้าวนะจ๊ะตอนนี้ นั่นไง หลังคามีไหมไม่มี อ๋อ เราเล่นเป็น commander นะฮะ หัวหน้าหน่วยนั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยปืน ปืนนี้ นั่นแหละฮะ ได้แล้ว sniper
Actual, this is Warden. We got eyes on the base. We're thirty seconds out, coming in from the northwest.
โอเค
We could use some support right about now. Over.
Copy that, Commander. Twelve troops covering the northwest sector. We have incoming friendlies. Check your targets and lay down suppressing fire. Time for some fireworks.
อืม เนี่ย ทีเดียวจบ เก็บทีละตัว เก็บระยะไกลเลยฮะ แต่มันก็เป็นกระสุนไง จากนั้นก็เก็บไว้ใช้อย่างอื่นดีกว่านะ อืม เวลาที่เครียดมันต้องเล่นเกมแบบนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย ถึงจะมัน แสงไนเปอร์ อ๋อ ของเราอะ
Push through! Get behind those gates!
วิ่งเข้าไปเลยฮะ งานนี้ อ้าว ตกใจ <laughs>
Yelena, we need to talk now.
นี่มัน Metal Gear ชัดๆเลย
Okay, so let's talk.
โอเค
Where are you?
Turn around.
Yelena?
In the flesh, as it were.
But how? When did...
A gift from Prometheus. What do you think?
คือที่ชอบเกมนี้เพราะว่า ลักษณะการ
I'm not the... Uh,
ระบบมันอะค่อน ข้างสมัยใหม่นะฮะ
I, I mean...
ดูลักษณะแอบคล้ายเกมเลยนะ
So, Cal, what was it you wanted to talk to me about?
Call of Duty Advanced Warfare ชอบ
What is Nova doing here?
มันคล้ายๆกันนิดหน่อยนะแต่ว่าก็
Why are Volterites breaking the ceasefire?
สนุก
Fire.
Long story short, we were planning to trigger the rebirth of the planet using a terraformer device Nova built based on an ancient Judger artifact.
มัน มาก
They must have broadcast some sort of signal or something because the place was swarming with Volterites immediately after we turned the device on.
แนะนำให้ ไปโหลดมาเล่นกันนะจ๊ะ
And since us being here sort of violates the Coalition Treaty, there was some conflict.
multiplayer ด้วยก็น่าทาน น่าจะมัน
Wait a second. Ancient Judger artifact?
Yep, lovely little thing, really. Glows in the dark and everything.
Who gave it to you?
Uh, well, nobody actually gave it to us. We, uh, found it.
You found it.
Uh, stole it, really, is more accurate, I suppose.
You stole from the Judgers? Have you gone insane?
May I remind you that I am an A I, and as appealing as the thought of going insane may be, I am quite incapable of being in such a delightful state. If, however, you are asking me if I'm malfunctioning, then I can tell you that according to my system diagnostics, my neural matrix is...
Yelena. Yelena!
Yes, Cal?
You stole a Judger artifact.
There was no other way. We were...
โหแม่งซับมาอย่างเยอะ
Cal, not all of humanity is willing to stand by as politicians surrender their sovereignty to the Dominion. Many are angry. They live in fear, afraid to even voice their concerns, let alone join the resistance. If we can render Earth habitable again, humanity could leave the near orbitals and then, then independence. It's fine that you're willing to give up on humanity's struggle, but...
I did not give up.
I'm, I'm sorry, Cal. Look, we were planning on returning the artifact once the planet was terraformed. We didn't expect the Volterites to show up. The artifact falls into Volterite hands.
What do you need from me, Yelena?
Right now, we need to push back the Volterite attack. Then, while we're evacuating the base, you'll take a combat four by four and head to the facility where we're holding the terraforming device. You'll retrieve the artifact and then meet up with us and we'll leave the planet. Simple? No?
Simple?
What?
The only reason, the only reason I came here is because of your message. I was... I'll help you, Yelena. But the second we're off this rock, I'm done. Do you understand me? I am done. Nova can clean up its own mess.
Understood, Commander.
โหแม่งเนื้อเรื่องโคตรยาว เนื้อเรื่องเดียวอะเล่นไปชั่วโมง อันนี้คือเป็นท้ายๆภารกิจนะจริงๆเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วหมดได้มาสี่ร้อยกว่า เล่นแทบตายโอ้ยฮะ later แล้วกันวันหลังเจ้า
Cal has learned that Nova forces recovered an ancient Judger artifact capable of functioning as a terraforming device, and brought it to Earth in the hopes of making humanity's long-abandoned home planet habitable again.
อันนี้ part สองไม่ใช่ chapter สอง
But the Volterites
Base perimeter breach, east sector.
โอเค
I repeat, perimeter breach. We've got Buckley. We need immediate backup.
อุ้ย
This is actual to all available units. Provide immediate support to the east sector.
Nova engineers, we need portable force field generators relocated to the southeast wall now.
Where do you want me?
Deadeye Tower, left-hand side.
โอเค งั้นพอแค่นี้ก่อนดี
I'm there.
กว่าเนาะ
No spotter, though.
ไว้ part หน้า
I'll manage.
แห่ บ๊ายบาย พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวนาน